บทมันดีมากนะ บทมันน่าสนใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทาย สำหรับตัวบัตรเองที่แบบมีอาชีพเป็นนักแสดงนะคะมันรู้สึกว่าแบบเราก็อยากจะเล่นบทที่มันแตกต่าง แล้วก็ใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจเพราะว่าบทดีค่ะตอนที่ถ่ายทำก็พอจะรู้บ้างอยู่แล้วว่าแบบมันต้องมีบางส่วนแหละ คือเราก็คุยกับทีม เขาเรียกว่าทีมกำกับอะค่ะว่าเฮ้ยอันนี้จะได้ออกเหรอเขาก็บอกว่าถ่ายไปไว้ก่อนได้ออกไม่ได้ออก ถ้าเกิดสมมติบางส่วนที่มันเป็นส่วนใหญ่ต้องถูกตัดออกไอ้ส่วนเล็กๆพวกนี้ก็จะเอาไปแซมได้ ซึ่งเราเข้าใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เจตนาของหนังเรื่องนี้เราไม่ได้ต้องการจะสื่อความรุนแรงหรือว่าสื่อในเรื่องที่มันเป็น พฤติกรรมที่มันไม่ดี เพื่อให้มีการลอกเลียนแบบ แต่เราพยายามจะสื่อให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วการทำไม่ดีแบบเนี้ยมันได้รับผลแบบไหน แล้วมันจะไม่ดียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ dark side ของโซเชียลมันเป็นยังไงอันเนี้ยทุกคนพยายามจะแบบ add location check in ตลอดเวลา เพื่อให้รู้ว่าฉันกินอาหารอยู่ที่นี่อร่อยจังเลย แล้วก็ราคาแพงมากเลยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้มีชีวิตชิลๆไปนู่นไปนี่ไปวัดหนึ่งวัดแบบไหว้พระเก้าวัดลงทุกวัดเลยอะ
เออ
นึกออกว่า
เออ
<laughs> คือแบบมันก็อันตรายอะการเช็คอินการ add location อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนไม่คิดหรอกว่ามันน่ากลัวยังไงฉันมาทำบุญ แต่ว่าจริง ๆ แล้วคนที่เขาไม่ได้คิดดีแบบนี้มันก็มีเหมือนกันนะ แล้วแบบไอคนที่แบบมีชีวิตแบบเดินไปเรื่อยๆ เหมือนกับเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่คนที่ทำงานอยู่ออฟฟิศนี้ทุกวันบ้านอยู่ที่นี่เช็คอินที่บ้าน
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันค่อนข้างอันตรายถ้าเกิดมันเป็นที่ที่แบบเราใช้ชีวิตอยู่ประจำ
อืม
ไม่ต้องไปหาเขาเลยค่ะ เขามาหาเราแน่ๆ
อืม
ก็หนักค่ะหนักก็คืออย่างบทเรื่องนี้ก็ถือว่าหนักเลยทีเดียวแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าแบบ
อืม
คือต้องให้คนดูเป็นคนตัดสินอีกทีนึงแหละว่าปั่นเอาอยู่หรือปั่นเอาไม่อยู่ แต่ในฐานะนักแสดงเราก็พยายามทำออกมาให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดเพื่อ เราเป็นคนกลางในการสื่อสารระหว่างผู้กำกับคนเขียนบทจนถึงคนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเราทำได้ดี แล้วคนยอมรับคนเห็นว่ามันดีจริง ๆ เราก็ดีใจค่ะ ปั่นทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้ว ดีกว่านอกจากแบบแสดงภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยคือละครซีรีส์อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการแสดงที่เกี่ยวกับงานทางด้านเนี้ยค่ะ
อืม
ปั่นรู้สึกว่าแบบปั่นชอบและปั่นรักมันมากๆก็ ทุกคนมีงานก็อยากทำทั้งนั้นแหละเหนื่อยให้ตายยังไงก็อยากทำอยากออกจากบ้านมาทำงานกันทุกคนแหละไม่มีใครอยากอยู่บ้านเฉยๆแล้วเฮ้อไม่มีอะไรทำไม่รู้จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากหนังแล้วมีอะไรอีกไหมคะซี
มีซีรีส์ค่ะ
รีส์
ตอนนี้on air อยู่ขวัญผวาค่ะ แล้วก็กำลังถ่ายทำอยู่ก็จะมี Club Friday To Be Continue ค่ะ ตอนเพื่อนรักเพื่อนร้ายค่ะ แล้วก็มีซีรีส์อีกอันนึงค่ะ ของ GMM 25 เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้แถลงข่าว
เหมือนแบบทำงานGMM 25ค่อนข้างเยอะแบบติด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 กันเลยเป็นลูกรักหรือเปล่าคะ
ใช่ ไม่ใช่ลูกรักหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าบทมากกว่า บทน่าสนใจแล้วก็พี่เอสพี่ชอตแล้วก็พี่กูพี่ๆหลายๆคนที่ทำงานใน GMM 25 ก็สนิทสนมกันเรารู้สึกว่าเราทำงานกันแล้วแบบเฮ้ยมันคลิกกันมันง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสเขานึกถึงเราเราก็ดีใจก็ตอบตกลงเลย เรียนปริญญาโทอยู่ค่ะอยู่ก็จะมีเรียนเสาร์อาทิตย์
อื ขั้นไหนแล้วครับไปผ่านไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้เดินมาถึง 35%ได้แล้วค่ะ
อืมเรียนด้านอะไร
เรียนนิเทศศาสตร์ค่ะ เรียน เนี่ยแหละค่ะทำวิจัยเกี่ยวกับการแสดง
อืม
ของผู้หญิง ปีแรกค่ะ ปีแรกผ่านไปแล้วค่ะกำลังจะเข้าปีที่2แล้วค่ะ เพราะว่าเรียนปริญญาโทมาเรียนน้อยกว่าปริญญาตรีอีก ปริญญาตรีเราผ่านมาได้แล้ว เราก็ต้องทำอันนี้ให้ผ่านไปได้ด้วยเหมือนกันกำลังทำโปรเจกต์อยู่โปรเจกต์หนึ่งเหมือนกันค่ะ เป็นหนังสั้น แต่ว่าเป็นหนังที่ รวมเอา สถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครมาทำเป็นหนังเรื่องนึงอย่างเช่น ยกของตัวปันเองอย่างเงี้ยค่ะปันทำเกี่ยวกับเยาวราช แล้วก็จะมีพี่ที่ร่วมกับคนอื่นๆด้วยที่ทำเกี่ยวกับสุขุมวิทหมอชิตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีด้วย
อันนี้คือลุยไปเป็นแบบผู้กำกับเต็มตัวอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นผลงานการกำกับค่ะ
อืมเหมือน
ดังนั้นเหมือนกับมันการันตีมากกว่าว่าแบบงานแสดงแล้วน่าจะดีกว่างานกำกับ เขาอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการพิสูจน์ งานของป่านทางด้านกำกับด้วย ป่านเองก็ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วย ก็ต้องทำให้มันดีทั้งสองด้าน ทั้งสองหน้าที่ควบคู่กันไป งานแสดงดีกว่า ยังไม่หมดเลยค่ะ คือหมายถึงพลังของป่าน หมายถึงแก๊ปของป่าน หมายถึง energy ที่ป่านจะให้กับการแสดง ทุ่มเทกับการแสดงก็ยังมีอยู่อีกเยอะประมาณนึงเลย เพราะว่ามันต้องรอให้ตัวป่านเองรู้สึกว่าเฮ้ยเราพร้อม มันตกตะกอนจริง ๆ แล้วก็เขาเรียกว่า skill เราไปถึงจริงๆอะค่ะ เราถึงจะตกลงแล้วก็รับปากทำค่ะดีใจค่ะ ดีใจที่มันออกมาแล้วมีผลตอบรับที่ดี คือตัวปันเองอะทำภาพยนตร์สั้นเรื่องโปสการ์ด คือเราตั้งใจทำเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดน่าน แค่คนไทยได้เห็นปันก็ดีใจแล้ว แต่ว่ามันถูกส่งไปประกวดที่เมืองจีนแล้วได้รางวัลกลับมา ได้ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมกลับมา ก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันเกินคาดของเด็กมหาลัยคนหนึ่งที่ทำ thesis จบ มันไปไกลมากค่ะ หนูไม่เคยคาดหวังเลยค่ะ เรื่องคุณภาพของงาน เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เป็นนักแสดง ตอนที่กำกับ ตอนถ่ายอยู่ หรือตอนอะไร แค่ว่าให้มันเดินทางไปเรื่อยของมัน เราทำมันให้เต็มที่นะตอนนี้ รู้ว่า ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วเว้ย
อืม
เราทำดีที่สุดแล้ว จะเป็นยังไงก็ช่าง ตอนนั้นนะคือมัน happy ที่สุดแล้วค่ะ